ราคาผักวันนี้ปลูกผักขายเช็กราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่13ตุลาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งไต้หวันวันนี้25บาทต่อ kg, กิโลกรัมกะลำดอก วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกจีนวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแขนกระลำปลี วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แตงผลวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25กรัมวันนี้70บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้60บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้70บบาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่ง วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้160บาทต่ตอกิโลกรัมใบกะพเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมใบแมงลัก วันนี้50บาทต่อกิโลโกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลโกรมัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโล,โรลโกรมัมดอกหอมวันนี้75บาทต่อกิโลโกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบาชาพลูว,วันนี้40บาทต่อกิโลโกรัมต้นตะไคร้วันนี้25บาทต่อกิโลโกรัมกระชายซอยวันนี้40บบาทต่อกิโลโกรัมกระชายหัว วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขิง really อ่อนวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อนวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมข่าแก่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมพริกะเกลียง วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนเขียววันนี้50บบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้7 0บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้1 1 0บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลือง วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมถั่วลนเตาวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมลูกนาำเต้าวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอม วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมบัวเปลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้22บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต่อกรัมดอกแคร์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่ วันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมมะระขี่นกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้34บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือลาย วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสสด็งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้90บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้35บาทต่อ trail, กิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้85บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบว like ันนี s> <S ้10บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดําวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้18บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์อ่อนวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมแตงร้าน,า on, ว,น,นา on, วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25ิบาบาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่วันนี้25ิบาบาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรทองอัมพัยเบอร์ใหญ่วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้20่บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรศีลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10บกรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมหัวปลี วันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวรอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เลก วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้550บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้1,100บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้1,200บาทต่อ400ลูก เห็ดกระด้างวันน <If S 2> ี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้160บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้1 6 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร8 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์กลาง วันนี้260บาทต่อ5กิโลกร,รัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกร,รัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใหน้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ